ถึงถ้ำจอมพลแล้วนะคะ ที่นี่ลิงเยอะมาก เยอะมาก ไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้มาก่อน โดยเฉพาะลูกลิงนะคะ เห็นตรงนั้นได้เพียบเลย เพียบ ผู้ใหญ่สิบเด็กห้านะคะ ค่ะ
กี่คน
สองคนค่ะ
ครับ แล้วที่สุรชาติมามาที่นี่
ถ้าไม่ถ้าไม่ยุ่งอะไรลิงก็ไม่ทำอะไรใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ทำครับไม่
ค่ะ มืดแต่ไม่มีลิงนะคะ ถ้ำจอมพลอยู่ห่างจากตัวเมืองราชบุรีไปทางทิศตะวันตก สามสิบ กิโลเมตร ในพื้นที่ใกล้เคียงจอมบึงภายในถ้ำมีพระพุทธไสยาสน์ขนาดกลาง ขนาดของถ้ำกว้าง สามสิบ เมตร ยาว ยี่สิบห้า เมตร เป็นถ้ำหินย้อยที่สวยงามแห่งหนึ่ง ที่นี่มีค้างคาวด้วยนะคะ ถ้าได้ยินก็จะได้ยินอยู่ข้างบน บางส่วนของถ้ำมีลักษณะคล้ายกับตุ๊กตาและบัลลังก์ ส่วนที่ลึกที่สุดของถ้ำมีพระพุทธรูปเดิน และพระพุทธรูปปางปรินิพพาน ที่นี่วัดถ้ำน้ำนะคะ
ค่ะเดี๋ยวไปให้อาหารลิง
เปิดเจ็ดโมงครึ่งปิดห้าโมงเย็นนะคะ ที่นี่ก็เข้าฟรีเหมือนกันนะคะ วัดถ้ำน้ำตั้งอยู่ตำบลนางแก้ว อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ถ้ำน้ำมีจุดเด่นตลอดเส้นทาง รวมถึงพระพุทธรูป พระศิวลี รูปปั้นฤาษี เจ้าแม่กวนอิม และเสาหินขนาดใหญ่ ถ้ำนี้มีน้ำไหลเวียนภายในถ้ำตลอดเวลา จึงเป็นที่มาของชื่อถ้ำ หินภายในถ้ำเป็นหินแกรนิตมีโพรงอากาศเป็นรอยหลุมอยู่ในเนื้อหิน เกิดเป็นลวดลายที่สวยงาม รวมถึงหินงอกหินย้อยที่งดงาม โดยเสาหินตั้งอยู่บริเวณกลางถ้ำ ถ้ำจำลองคล้ายเมืองบาดาลพญานาค โดยในบ่อน้ำมีรูปปั้นของพญานาคอยู่ในน้ำ ภายนอกถ้ำมีลิงจำนวนมากอยู่บริเวณเขา นักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวชมสามารถนำอาหารไปให้ลิงได้ในบริเวณที่ทางวัดกำหนด เพื่อไม่ให้ลิงเข้ามาสร้างความวุ่นวายภายในวัด